นี่ครับ พอเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เข้าตัวนี้ก่อนอันดับแรกเลยนะครับรูปจอยเกมนะครับ แล้วก็เลือกที่ hen ตัวนี้ เปิดเครื่องทุกครั้งเปิดเครื่องใหม่ทุกครั้งนะครับต้องกดตัวนี้ถึงจะเล่นเกมได้นะครับต้องรันตัวนี้ทุกครั้ง ปิดตัวนี้ก่อน รัน hen ทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นเกมจะเล่นไม่ได้นะครับ อพอรันเสร็จปุ๊บ รอสักครู่ นี่นะครับถ้าจะเล่นเกมต่อฮาร์ดดิสก์ภายนอกเปิดตัวนี้นะครับ Multiman กดเข้าไปแต่อันนี้ฮาร์ดดิสก์ของพี่มันเสีย ก็ ถ้าจะโหลดเกมนะครับเข้ามาที่รูปนี้เลื่อนเข้ามา เลือกตัวนี้ นี่นะครับ กดเข้าไป อย่าลืมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวโหลดเกมลงในเครื่องนะครับข้างหน้าตรงนี้เป็นภาษานะครับ จะมีญี่ปุ่น อังกฤษยุโรปนะครับข้างหลังตรงนี้จะเป็นจำนวนขนาดไฟล์นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมลองโหลดเกมที่ความจุน้อยๆก่อนนะครับ มีเลือกเยอะแยะเลย จะลองโหลดขนาดเล็กๆดูนะครับ ลองสักเกมนึงก่อนแล้วกัน อ่า นี่แล้วกัน Strike Joy Strike แล้วกันครับ โอเค นี่นะครับโหลดเสร็จแล้วกด X ทีหนึ่งแล้วกด O ทีหนึ่ง กด X Enter ออกไปนะครับออกจากหน้านี้ไป ตอนนี้จะยังไม่เห็นเกมที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ให้รีสตาร์ทหนึ่งครั้ง ปิดเครื่อง Turn off แล้วก็เปิดเครื่องใหม่ อ่าเปิดเครื่องใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ เปิดเครื่องใหม่ให้เห็นใหม่ทุกครั้ง เข้าไปเหมือนเดิม เข้าที่รูปจอยนะครับ แล้วก็รูปไข่ รูปเฮน เห็นไหม ตัวเกมที่เราดาวน์โหลดมาจะขึ้นตรงนี้นะครับ เปิดเฮนอีกรอบหนึ่ง มันจะมีเฟลบ้างนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ บูตแล้วเข้าใหม่ นี่ครับ เดี๋ยวมันจะรีเซ็ตของมันเองนะครับ ถ้ามันเข้าไม่ได้ เข้าเฮนนะครับ กดจนกว่าจะเข้าได้นะครับ เข้าได้แล้วนะครับ กด Yes นะครับ เข้าได้แล้วนะครับ มาดูที่ตัวนี้นะครับ เกมที่เราโหลดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตลอด Package Manager นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ PlayStation Network Content กดเข้าไป นี่นะครับ คือไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา ถ้าเราต้องการ install ลงใน hard hard disk ของอ่าในเครื่อง พี เอส สาม นะครับ กด X ได้เลยนะครับ นี่นะครับ มันกำลัง install นะครับ รอจนเต็มนะครับ ถ้าไฟล์เกมยิ่งเยอะยิ่งรอนานนะครับ อันนี้แค่ไฟล์เกมแค่หนึ่งร้อยสามสิบเมกนะครับ โอเค install complete นะครับ กด O นะครับ back ออกไป รอติดตั้งสักครู่นะครับ เกมจะอยู่ในหน้านี้เลยนะครับ นี่เกมมาอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเล่นได้เลยนะครับ กด X ไปเลย นะครับมาแล้วนะครับ ครับเล่นได้นะครับ โอเค ลองโหลดเล่นดูนะครับ ติดขัดตรงไหนสอบถามได้เลยนะครับ